สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ใครที่ติดตามเราอยู่นะคะแล้วอยากรู้ว่าพาสปอร์ตใช้เวลานานเท่าไหร่สำหรับธรรมดา regular นะคะ อของเราใช้เวลา สอง สัปดาห์กับ หนึ่ง วันนะคะ เราไปยื่นตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้ เป็นวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งใช้เวลา สอง อาทิตย์กับอีก หนึ่ง วันนะคะ เราได้พาสปอร์ต ได้เล่มพาสปอร์ตของเราแล้วนะคะ ส่วนใบเกิดนั้นส่งมา separate นะคะ แยกกันมาเนาะ หลังจากที่เราได้รับเล่ม พาสปอร์ตของเราอีก สอง อาทิตย์นะคะ เราถึงจะได้ รับ ใบเกิดของเราส่งตามมาตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าใคร สงสัย เข้าไปดู information ที่ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ แล้วก็ไปใส่ หมายเลขโซเชียล สีเบอร์ข้างหลังนะคะ แล้วก็ ไอไปใส่รหัสโค้ดที่เขาให้ไว้เนาะ ก็เข้าไปตรวจเช็คดู เขาก็จะขึ้นบอกว่า พาสปอร์ตของคุณส่งออกไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้รับภายใน สอง อาทิตย์ ให้ contact เขานะคะ contact ยู เอส ซี ไอ เอส แล้ว document จะส่งแยกมาให้ ภายใน สอง อาทิตย์นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็คือว่า document ของเราจะได้แยกไอ้นี่นะคะ จะได้แยกจาก พาสปอร์ตเนาะ สวยมากเลยนะคะ ข้างใน วันนี้เราก็มา เล่าให้ฟังเท่านี้นะคะทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังและอยากทราบว่า ทำพาสปอร์ตในช่วงนี้นะคะ ช่วงตุลาพฤศจิกธันวาเนี่ย ช่วงปลายปลายเดือนเนี้ย ทำนานไหมนะคะ ได้รับภายในกี่วันนะ วันนี้เรามาอัปเดตให้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ